นี่แหละการใช้ชีวิตของเซนาอุมารบินคอตตอบบนโลกดุนยาใบนี้ นะเราคิดเลยว่าถ้าเทียบกับเรานี่นะ เราการทำดุลิลละลุยเลยอ่าบ่เราลุยเลย นะไม่ปักไปเป็นนี่เป็นบันไอ้นี้เบียที่จะมาซื้อเสื้อไหมนี่ก็ห้าไม้นะเนี่ยเพราะฉะนั้น นะความสุขบนโลกดุนยานะมันจะไปลดลั่นกับความสุขในอาคิเราะห์ถ้าเมื่อโลกดุนยาเรามีความสุขมากนะอาคิเราะห์นะเราก็มีความสุขน้อยปานนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นความลำบากบนโลกดุนยานี้ อ่าเหมือนที่ซะนะอุมัรแกเลือกใช้ชีวิตนี้ นะไปวันอาคิเราะห์ก็ นะได้รับผลตอบแทนนะมากมาย
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย
เรื่องการใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ผมมีประวัติตอนหนึ่งนะอยากจะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยมันน่าคิดนะเป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากๆนะ ก็คือตัวอย่างของท่านกอลิฟะห์เซนาอุมารบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะประวัติเซนาอุมารบินคอตตอบ เป็นกอลิฟะห์คนที่ สองนะอบูบากร อุมารอุสมานและก็ <coughs> อาลี นะเซนาอุมารบินคอตตอบกอลิฟะห์คนที่สอง หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวาฟาตไปแล้วนี้ท่านอบูบักรอัสซิดดีกขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์คนแรกเลยนะ นะไม่ใช่เซนาอาลีเนาะ เซนาอบูบักรนะอัสซิดดีกคนแรกปกครองอยู่เท่าใด เป็นคอลิฟะห์อยู่สองปีสามเดือนสิบวัน นะพอหลังจากนั้นหลังจากอบูบักรเสียชีวิตไปเซนาอุมารบินคอตตอบขึ้นมาปกครองเป็นคอลิฟะห์ประมาณสิบปีเศษ นะสิบปีโดยประมาณ ชีวิตของเซนาอุมารบินคอตตอบเนี่ย โดยรวมแล้วนี่แกเป็นคนเทวา ถ้าบ้านเราว่านี่ก็คือเป็นผู้นำเป็นคอลิฟะห์เทวายากจน นะ เป็นคนที่ยากจนและเป็นคนที่มีวินัยในการบริหารจัดการปกครอง นะ นะถ้าเป็นบ้านเราเมืองเรานี่นะถึงไม้สักบาทนึงก็รวยได้นะพอเบี้ยของคลังโกงนะเรามาโจกันเสียหมด <laughs> แต่เสนาอุมารบินกอตอบนี่ไม่ นะ ความยากจนของแกเนี่ย คือ แค่พึ่งพอใจแล้วค่ะแค่ชอบแค่มีความสุขในการใช้สภาพชีวิตนะ นี่ในสภาพที่ยากจนเนี่ย ความยากจนของเสนาอุมารนะ อามีหะดีษรายงานว่ารูวิยาอันนะอิบนะอันนะบะนะอุมารรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา จาอามินันกุตตาบะ มีริวายัตหะดีษรายงานว่าแท้จริงแล้วท่านอับดุลลอฮ์บินอุมาร ลูกบ่าวแกลูกชายแกนะท่านอับดุลลอฮ์ ลูกของเซนาอุมารนี่ อับดุลลอฮ์ลูกของเซนาอุมารนี่จาอามินัลกุตตาบีนะลบจากโรงเรียน นะกุตตาบกุตตาบคือเป็นโรงเรียนเล็กๆนะสอนเรียนอันกุรอานความรู้ศาสนาปะเนี่ย โลกของเซนาอุมัรบินคอตอบลบมานี่ลบจากโรงเรียนว่าฮัวยาบากี ลบมาบ้านนี่ในสภาพที่โรงไห้ อ่านะ เด็กนี่แหละนะลบจากโรงเรียนลบโรงมาอืม พอลบโรงมานี่ฟากอลาอุมารูรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เซนาอุมารนี่ปะนี่ ถามว่ามาโยบากีกายาวะยาวาลาดี โอโลกของฉันเอ้ยว่าสาเหตุไอ้ไรไอ้ไรที่ทำให้ทานจะต้องร้องไห้ไอ้ไรที่ทำให้มึงร้องล่ะนี่ นะเห็นลบจากโรงเรียนมาโรงมา อ่านี่เสนาอุมาถาม นะ เพื่อนมันหลักกินเนี่ยเคยเจอ <laughs> หรือว่าอะไรปันปรือเห็นลบมาโรงมาจากโรงเรียนอ่านี่ เสนาอุมาถาม ฟาโกละฟากอนท่านอับดุลลอฮ์ลูกชายเสนาอุมาตอบว่า อินนัซิบายานาฟินมักตาบี โออายอเฮ้ยว่าโบเด็กๆที่โรงเรียนเพื่อนๆด้วยกันนั่นน่ะ อัดดูริโกอาโกมีซี โบนั้นมันนับนะริโกอาโกมีซีรู้ที่ร้อยป้าตามเสื้อของฉันนี่ <laughs> เด็กโรงเรียนถือว่าแล้วนะกับไปแม่เหมือนเพื่อนปะนี่ อับดุลลอฮ์เองนี่ลูกชายของเสนาอุมาตไปโรงเรียนนั้นเสื้อผ้ารึงรังหันโลกของกอลิฟะนั่น นะ แต่เป็นบันเราก็ไม่ฟังว่า <laughs> เออโลกของกอลิฟะนี่ก็ไปเครือกเวลเต็มยศไปเลย โลกของเสนาอุมารบินคอตอมอับดุลลอฮ์นี่ เสื้อเนี่ยป้าไม่รู้กี่สิบรู อ่าใส่ไปโรงเรียน กับพวกเด็กโรงเรียนก็มันโลมเขาเลยก็มันนับกันเลยหนึ่งสอง <laughs> ตรงนี้สามสี่นับกันอืม ไอ้เพื่อนนะวะเนาะ ว่าก็รู้แหละพวกเด็กเล่านั้นกล่าวว่าอุงซูรูอิลาอิลาอิบานีอิลาบานีอามีริลมุมินีน เหลี่ยมันเล้งหลานั่นพวกเด็กอันพวกเด็กอันว่ามามาพวกสู้ตั้งหลายสู้จงเล่ทว่านั่นเสื้อโลกชายของอามีริลมุมินีนลูกชายของคอลีฟะห์ผู้ปกครองเซนาอุมารบินคอตอบ กัมรุกอาเตนฟีโคมีโซตินสู้เล่แต่ไม่รู้ขี้สิบรูเลยนั้นนะที่รอยปะลึงรั่งตึงตัง เด็กเล่นมาลมกันอืม ภาษาเด็กนี่เลยนะนะคนหนึ่งช่วยข้างบนคนหนึ่งฉี่ข้างล่างคนนั้นดึงตรงนั้นนั้นหนึ่งสองสามนับกัน นะเป็นสิบสิบว่ารูนะรอยปะ อืม ถึงจริงๆแล้วนั้นเสื้อโลกของเกนะวะกอดากานะซาบูอุมารมุรักกอันฟีอัรบะตะอาชารอมาวดีอาขณะเดียวกันเสื้อของท่านเสนาอุมารบินคอตอบเองนั่นที่เกใส่นั้น นะปะเต่าใด อัรบะอะตะอาชารอมาวดีอาสิบสี่รูอืม ของเราเนี่ยไม่เลยนะคนในอยู่นะ ใส่เสื้อที่รอยปะรอยชุนรอยเปะไอ้ที่ว่านี่ห้าไม้เลยหมดเลยยุก ยุก เสนามาดบินคอตอบเสื้อตัวหนึ่งสิบสี่รูเราว่าเอ๊ะเลยมันเลือดที่ดีสักเท่าใดนะ นับเลยที่ อันเราลงสมุดก็เลยแต่นะเสื้อเราสักตัวก็เราวาดเล่นๆไปนี่ตรงนี้รูหนึ่งตรงนั้นรูหนึ่ง สิบสี่รูรอยปะ อ่าเสื้อของฐานเสนาอุมาดบินคอตอบ ของแกสิบสี่ของโลกแกเท่าใดอีจาน ใส่ไปโรงเรียนเพื่อนนับปันจาน นะ เลยก็ลบบานโรงมาที่นั่นอืม อ่าลบโรงมานะลบจากโรงเรียน ภายหลังจากนั้นท่านเสนาอุมารบินคอตอบเนี่ยพอเห็นโลกโรงไห้ปานนี้นี่นะก็เห็นดูลาวเลยนะ นะไอ้เกนั้นไม่เลยเลยนะความอีมันความศรัทธาความยำเกรงนะอินนัลลอฮะลายังซุรูอิลาสุวาริกุมวะอับชาริกุมวะอินนามายังซุรูอิลากุลูบิกุม อัลลอฮ์ไม่ได้มองถึงเสื้อผ้าอาภรณ์รูปภายนอกแต่อัลลอฮ์ตะอาลาจะมองอะไรหัวใจอิลากุลูบิกุมเป็นหลัก อ่ะไม่ได้ แต่โลกของแกอีก็นึกเห็นดูลาวและนะเด็กนี่แหละอ่านี่ถ้าไปโรงเรียนลาวตัวโพกนี่ก็อืม นะนาว่าไม่ไปเลยอ่าเนี่ย นะเพราะว่าอายเพื่อนอ่าอายเพื่อน นะพอเสื้อนี่ก็ ปะรึงรังตึงตัง หลังจากนั้นฟาบาอาซาอุมารอิลัลคอซินี ท่านเสนาอุมารบินคอตอบได้ส่งตัวแทน นะผู้ชายคนหนึ่งไปยังคอเซน คอเซนนี้คือผู้ที่ดูแลใบตุนมานหรือว่าคลังอิสลาม เพราะในระบบอิสลามนี่มันจะมีใบตุนมานหรือกระทรวงการคลังนะที่เก็บ ดับ ทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดนะไว้ที่นั่นไว้บริหารจัดการในการปกครอง ถึงเสร็จแล้วใบตุนมานกองคลังนี้เนี่ยก็คือเบียร์ของคอลิฟะห์เงินเดือนน่าจ่ายเดือนต่อใดก็เอาจากนี้เลย อ่าคนนั้นโตโกดีคนนี้ทำงานนั้นในส่วนราชการนั่นนะก็เอามาจากใบตุนมาน ก็เลยแกส่งคนคนหนึ่งไปยังคอเส้นนะผู้ที่รับผิดชอบดูแลดูแลเฝ้าเฝ้าคลังของอิสลามเนี่ย นะแล้วก็ให้ ตัวแทนของแกนี่ไปบอกกับ คอเซนผู้ที่รับผิดชอบเฝ้า คลังนั้นว่า อักริดนีมิมบัยติลมานอาร์บะอะตาดารอฮิมอิลารอซิชชะฮริ ให้ชายคนนี้ไปบอกกับ คอเซนผู้ที่เฝ้ากองคลังนั้นเนาะบอกว่าให้ ท่าน ให้ฉันติดดีก่อน จากใบตินมานสักเศษดิรฮัมกอยให้ต่อต้นเดือนดูต่อเงินเดือนออก คือเล้งง่ายๆบ้านเราว่าไปยืมก่อนเลยนะยืมเบี้ยที่กองคลังก่อนสักเท่าใด เศษดิรฮัม อืม ติดเดติดเดก่อนพี่น้องเห็นดู นะพออับดุลลอฮ์ลูกชายของแกนี่ไปโรงเรียนนี่ไปเรียนนี่ก็ไปอยู่กับเพื่อนกับที่ว่านั่นเด็กมันโรงมันอายนั่นแหละรับบานเสียนะเพื่อนมันนับเสื้อมากเร่ง <laughs> ก็เลยอีติดเดก่อนนี่เทว่าไม่ที่เอาไหนก็คือ เอากองคลังก่อนเลยเบอร์ก่อนนะเบอร์ก่อนหลวงนะติดมาก่อนสักเศษดิรฮัม นะ แล้วก็คอยไปเสียต่ออีลารอซิชะฮรีต่อต้นเดือนต่อเงินเดือนออกนู่นเลย อ่าคอยจ่ายลบ ฟาอิซากานะรอซุชชะฮรี เนาะและก็บอกคนที่เฝ้ากองคลังปานีกันและสั่งคนไปบอกว่าถ้าเมื่อใดถึงต้นเดือนเนี่ย เงินเดือนออกเลยเลยนะ อิจอัลฮูมิมมุชาฮารอตี ในเศษดิรฮัมที่ติดนี้และก็ให้หักมาจากนั้นและมุชาฮารอตีไอ้มิมมาอาคอซุมิงมิววาซีฟาตีชะฮรอนฟะชะฮรอน มิมไบตินมาลีคือเศษดิรฮัมนี้ให้หักเอาไปจากเงินเดือนของฉันนั่นแหละเดือนเหลวเดือนเหล่าก็หักไป นะจนกระทั่งว่าหมดนั่นแหละ อืม เอ้นี่มันคล้ายๆกับระบบบ้านเราเหมือนกันเลยนะ บ้านเรามีนะมีเงินเดือนแล้วนะไปถึงก็ไปติดมาโกนแล้วนะติดรถติดเรือติดราถึงแต่เดียวพอว่า กรอบเดือนก็ขอหักจากเงินเดือนเลยนะเลี้ยงอ่ะขอหักจากเงินเดือน เซนาอุมัรบินกอตอบข้าพนันแหละนะเกเอามามาซักเซดิรฮัมโกนนี่นะอีมาซื้อเสื้อให้กับโลกของเกอับดุลลอฮ์เนี่ย นะพอได้ใส่ไปโรงเรียน แต่ไม่มีเบียร์ อ่าก็ไม่มีเบียร์ อีเราว่าเลือเชื่อนะ คอลีฟะห์เซนามันบินคอตอบอามีรุนมุมินินปกครองอิสลามตัวอาณาจักร แต่ว่านั้นเลย เบียร์เสือเสือให้โลกนี่ห้าไม้ ได้แต่ ต่างกับโบโรเนาะนะโบโรนี่ลิบๆเลยอ่าเนี่ย ก็เอากันนั่นบอกบอกคอเส้นผู้เฝ้ากองคลังว่าพนัน ไม่ฟามว่าเซดิรฮัมนี่เอามาก่อนตะนะพอถึงรอบเงินเดือนออกกะหักเอาเลยเงินเดือนของฉันเท่าใดกะหักไป ถ้าไม่พอก็เดือนหน้าแล้วนะกะหักไป อ่าบอกปะนั้น ตกลงฟากาตาบะอิลัยฮิลคอซินูภายหลังจากนั้นคอซินคนเฝ้าคลังทรัพย์สินสมบัติใบตุนมานนี้กาได้เขียนจดหมายส่งลบไปยังฐานเสนาอุมารบินคอตอบ อ่านี่ไม่อนุมัติก็นั่น เขียนจดหมายส่งลบไปหาฐานอุมารบินคอตอบ นาราบุวายาอุมารุโออุมาร อะตะมานุอาลาฮายาติกาชะฮรอน ท่านมีความอยากเห็นมั่นใจเฮ้อ ว่าในรอบหนึ่งเดือนนี่ ท่านนี่ปลอดภัยไม่เสียชีวิตไม่ตาย เอาแล้วนะวันนี้ติดเดไปแล้วท่านมั่นใจเฮ้อ ว่ารอบหนึ่งเดือนว่างเงินเดือนจีออกนั่นนะ ท่านจะไม่เสียชีวิต นะฮัตตาอังกูดาลากาจนกระทั่งช้านนี่จ่ายเงินสดให้กับท่านเซดิรฮัมไป เนี่ย ท่านมั่นใจไหมว่า ถึงรอบเดือนต่อไปนี้ มีเบี้ยที่จะจ่าย หรือท่านมีชีวิตถึงไปรอบเดือนแล้วเงินเดือนจะออกท่านมั่นใจไหมตรงนั้น อ่านี่คนเฝ้ากองคลังเขียนจดหมายส่งมาถาม ฟามาตัฟอาลุบิดาโรฮิมิ บัยตินมาลี แล้วท่านจะทำอย่างไรโออุมาตเกี่ยวกับเบียร์ของใบตุนมานเซดิรฮัมที่ท่านเอาไปนี้ เรามุตตะวะบากิยัตอะไลกาถ้าหากท่านกุบเสียชีวิตเสียก่อนแน่นอนว่าเซดิรฮัมนี้เป็นเนสินที่ติดค้างจำระอยู่บนฐาน อุ้ยซอบัดกลัวอย่างแรงตายในสภาพติดเดนี่นะก็ไม่หัน นะเพราะนบีไม่มายังมายัดหายนั่นเลยนะมันที่ว่าคนที่ว่าค้างในสภาพติดเด เพราะโกนจะติดเดนี่ อ่ะ คนที่จะไปติดเดเพื่อนได้นี่นะ หนึ่งคนนั่นต้องมีความหวัง พ้นคำไรอาชีพที่ทำงานที่ชัดชัดที่มั่นคงว่าสามารถที่จะเสียเนสินให้กับ ให้กับเจ้าหนี้คืนได้ เช่นเราไปติดหนี้ก็สักเบอร์หนึ่ง เรากะว่าแต่ได้ให้ลบแต่ในเบื้องนึงนี้เรามั่นใจว่าสามารถที่จะให้ลบได้เพราะอะไรเพราะได้ได้ก็เรียบส่วนใหญ่เราขายยางวันเท่านั้นเท่านั้นคำนวณเลี้ยวสามารถจะให้ได้ อันนี้อนุญาตไหม ติดเด แต่ถ้าหากว่าเงินที่จะเอาไปเสียกาเดตรงนั้นตามตกลงสัญญาไม่มีความหวังเลยแต่เอามาก่อนนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมนั่น ฮารัมเราไปบุรฮูตังไปติดเด อ่าเนี่ยหลักการอิสลามว่างไว้สวย นะไม่ใช่ปล่อยให้เรากู้ยืมไม่ใช่เราติดเดอย่างสปิสปะไม่ใช่ การที่จะไปกู้ยืมติดเด ตรงเล่ว่า อาชีพเราหรือความเป็นไปได้ ตรงพร้อมที่จะเสียเมื่อถึงวันและเวลาดังกล่าว ถ้าไม่พนันถือว่าฮารัม อ่าบาปเลย ฮารัมเลยเราไปติดเด ไอ้ไม่ให้ลบละนู่ต่างหากเราไอ้พนันเราอันนู้ต่างหากเราแต่การอย่างเรกเก้าเรกที่ไปติดเดนั้นถือว่าฮารัมเลย อ่านี่ แต่เซนาอุมานี่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยเนาะเพราะชั่วแน่นอนแค่เป็นคอลิฟะนี่พอถึงรอบเดือนเงินเดือนต้องออกอยู่แล้ว แต่ไอ้ พนักงานคนที่เฝ้ากองคลังนี้โยนทำลบมาว่า ท่านมั่นใจเฮ้อว่ามีชีวิต นะจนถึงรอบเดือนนู้ แล้วถ้าท่านตายเสียโกนล่ะเศษดิรฮัมที่ติดค้างบนฐานนี้ชีวาพรือ อ่านี่ ฟะลัมมาซามิอาอุมารุกาลามัลคอซีนีดังนั้นในขณะที่เสนาอุมาได้ยินคำพูดของคอเซนคนเฝ้ากองคลังดังกล่าวบากาเกโรงทันทีพี่น้อง อ่าเนี่ยเออเกก็ลืมนึกไปเสียอ่าใครๆก็ว่า เออบ่เราก็ไม่มั่นใจว่าจะมีชีวิตตลอดไปถึงต้นเดือนหน้า นะเกก็ร้องไห้ แล้วว่าก็ละยาบุนัยยาเรียกกล่าวออกมาว่าโอ้ลูกรักเอ้ยว่า บอกลูกของแกนะบอกลูกว่า อิรเดียอิลันกัตตา ไปเละนะปันพลือกะดินะลูกบ่าวเฮ้อบานเราว่าโรงเรียนนั้นนะกัตตาไปเละนะตั้งตั้งเสื้อที่ว่าปะรึงรังพนันไปเละ ฟาอินนีลาอามานูอาลารูฮีซาอาตันเพราะแท้จริงแล้วฉันไม่มีความมั่นใจว่ารูห์วิญญาณของฉันจะปลอดภัยไม่เสียชีวิตสักซาอะสักชั่วครู่ไม่สามารถที่จะประกันได้ อ่าเนี่ยตกลงแกก็พยายามปลอบใจโลกของแกเลยกะ นะให้ไปโรงเรียนดังกล่าวนะไปตั้งเสื้อปะรึงรังไปนั่นเลยนะเอ๊ะถ้าเป็นโลกเราก็มาเลยนะ อ่าไม่ไปเร็วนะไม่ไปเร็ว นะเครือกนะเป็นรูฮิตนึงนี่ก็ไม่ไปเร็วแล้วมาถึงบอกมาเลยมาเออปลาเออในเครือกตรงนั้นตรงนี้ฮะเราก็ไปลาวเลยนะ ถอยก็เอิ้นให้เราแต่โลกของเสนาอุมารบินกอตอบนะนะท่านอับดุลลอฮ์นี่ อ่า กะ นะสิบอ่ะเดี๋ยวว่าคีรู้เลยนะไม่รู้เลยนะเทวามาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นในริวายัตหะดีษดังกล่าวนี้เราพอที่จะสรุปได้ว่า นี่แหละการใช้ชีวิตของเซนาอุมารบินคอตตอบบนโลกดุนยาใบนี้ นะเราคิดเลยว่าถ้าเทียบกับเรานี่นะ เราการทำดุลิลละลุยเลยอ่าบ่เราลุยเลย นะไม่ปักไปเป็นนี่เป็นบัตรไอ้นี้เบียที่จะมาซื้อเสื้อไหมนี่ก็ห้าไม้นะเนี่ยเพราะฉะนั้น นะความสุขบนโลกดุนยานะมันจะไปลดลั่นกับความสุขในอาคิเราะห์ ถ้าเมื่อโลกดุนยาเรามีความสุขมากนะอาคิเราะห์นะเราก็มีความสุขน้อยปานนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นความลำบากบนโลกดุนยานี้ อ่าเหมือนที่ซะนะอุมัรเกเลือกใช้ชีวิตนี้ นะไปวันอาคิเราะห์ก็ นะได้รับผลตอบแทนนะมากมาย เนาะในหนังสือดุรอหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบหก
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช